ให้ทุกคนจำหลักการไว้นะครับเนี่ยตัวล็อกตัวนี้นะครับเป็นตัวตั้งระดับนะทุกคนนะถ้าเอาเข็มลงเนี่ยคือน้ำมันบางนะครับถ้าเอาเข็มขึ้นคือน้ำมันหนานะครับโดยให้เอาตัวล็อกเข็มตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับคลิปนี้เราจะยังอยู่กันที่เครื่องพ่นยานะครับเครื่องพ่นยาเนี่ยเขาจะมีคาบูอยู่2แบบหนึ่งก็คือคาบูแบบสูญญากาศหรือที่เราเรียกกันว่าคาบูผ้าปั๊มนะครับจะมียางแยกอยู่ข้างล่างสำหรับปั๊มน้ำมันขึ้นมานะครับส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นคาบูลูกลอย คาบูลูกลอยก็จะเป็นลักษณะกลมๆเป็นถ้วยๆเหมือนกับคาบูมอเตอร์ไซค์นะครับ วิธีการปรับจูนคาบูที่เป็นผ้าปั๊มเนี่ยเราเคยเรียนกันไปหลายคลิปแล้วนะครับคลิปนี้เนี่ยจะมาบอกวิธีการปรับจูนคาบูที่เป็นลูกลอยบ้าง คาบูที่เป็นคาบูลูกลอยเนี่ยเขาจะไม่มีตัวปรับจูนเหมือนคาบูสุญญากาศหรือคาบูผ้าปั๊มนะครับวิธีการปรับจูนเนี่ยเราจะต้องใช้วิธีถอดเข็มเร่งออกมาแล้วก็มาตั้งล็อกที่เข็มเร่งนะครับส่วนวิธีการสังเกตอาการเนี่ยจะคล้ายๆกันนะถ้ามีอาการเร่งไม่ขึ้นตั้งแต่ต้นก็คือลักษณะ ตื้อ แบบนี้นะครับแบบนี้คือน้ำมันขึ้นเยอะไปหรือว่าน้ำมันท่วมนั่นเองแต่ถ้ามีอาการเร่งได้ปื๊ดวอดปื๊ดวอด เร่งแล้ววอดนะครับแบบนี้คือน้ำมันขึ้นไม่ทันหรือน้ำมันน้อยไปเคสนี้เนี่ยเดี๋ยวจะยกตัวอย่างอาการเร่งไม่ขึ้นให้ดู เห็นไหมครับอาการเร่งไม่ขึ้นคือเร่งไปแล้วมันจะทื่อตื้อ คือมันจะบ้วนๆนะครับมันจะไม่วอดแต่ถ้าอาการเร่งวอดเนี่ยมันจะเร่งปื๊ดวอดอันนี้คือน้ำมันลงไม่ทันก่อนที่เราจะปรับเข็มลูกลอยเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าเครื่องของเราเนี่ยมีอาการแบบไหนถ้าโช้คไม่ค้างกองไม่ตัน เราก็ถอดเข็มลูกลอยออกมาปรับได้เลยครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าน้ำมันขึ้นเยอะเกินหรือว่าน้ำมันท่วมนะครับเราจะต้องทำการถอดเข็มลูกลอยมาปรับวิธีการปรับเข็มเร่งนะครับเนี่ยเราจะต้องถอด ฝาปิดคาบูด้านบนออกมาก่อน จากนั้นนะครับให้เราทำการถอดสายคันเร่งออกจากตัวลูกชักนะครับวิธีการถอดใช้วิธีกดนะครับกดลูกชักเข้าไปให้สายเร่งลอยขึ้นมานะครับแล้วก็ดึงสายเร่งออกแบบนี้นะครับเนี่ย ทุกคนดูด้านในลูกชักนะครับลูกชักเนี่ยเขาจะเป็นร่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านในเดี๋ยวเอาให้ดูแหวนตัวนี้เนี่ยคือแหวนสำหรับกดเข็มเร่งไว้ไม่ให้เข็มเร่งยกขึ้นนะครับแล้วก็ที่แหวนเนี่ยเขาจะมีร่องไว้สำหรับคล้องสายนะครับเวลาที่เข็มเร่งอยู่ในลูกชักแบบนี้นะครับเนี่ยเวลาใส่แหวนตัวนี้ต้องให้ร่องของแหวนเนี่ยตรงกับร่องลูกชักนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่สายคันเร่งเนี่ย ทุกคนเห็นไหมครับสายคันเร่งจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็พาดเข้าไปตรงนี้ เวลาใส่ก็ตัวแหวนจะต้องตรงกับร่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับเข็มกัน เมื่อสักครู่นี้ทุกคนเห็นแล้วนะครับว่าเกิดอาการเร่งไม่ขึ้น หรือว่าเร่งแล้วบ้วนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเกิดจากน้ำมันลงเยอะเกินไป วิธีการนะครับให้เรา ถอดตัวล็อกเข็มตัวนี้นะครับ ค่อยๆไล่ทีละล็อก ไล่ทีละล็อกมันจะมีทั้งหมด5ล็อกนะครับ เอาเข็มขึ้นมาทีละล็อกล็อกล็อกจนถึงล็อกสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวขออธิบายหลักการของล็อกของเข็มนิดนึงนะครับ ทุกคนจะเห็นนะครับว่าเข็มจะมี5ล็อก 1 2 3 4 5 นะครับ ล็อกนี้คือการยกเข็มขึ้นบนสุด จะเป็นล็อกที่กินน้ำมันที่สุดนะครับ ต่อมาล็อกที่2นะครับเนี่ยก็จะเป็นการยกเข็มขึ้นระดับที่2นะครับ3 4 ล็อกสุดท้ายล็อกที่5ตัวนี้นะครับเนี่ยจะเป็นการกดเข็มลงสุดเพื่อให้กินน้ำมันน้อยที่สุด หรือให้น้ำมันบางนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าน้ำมันหนาเกิน เราจะต้อง ปรับเอาล็อกเข็มขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ เพื่อให้น้ำมันเนี่ยบางลงนะครับ วิธีการปรับล็อกเข็มเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจให้เราใช้วิธีขยับล็อกเข็มขึ้นทีละล็อกละล็อกละล็อกแล้วก็ลองไล่เครื่องดูนะครับ จนกว่าจะได้รอบเครื่องที่เราพอใจ แต่ในเคสนี้เนี่ยช่างอาจมีประสบการณ์นิดนึงนะครับ ก็มั่นใจว่าน้ำมันที่ท่วมเนี่ยควรจะอยู่ในระดับนี้นะครับ ก็จะใช้ประมาณ ล็อกที่4เลย ล็อกไปแล้วนะครับ ให้ทุกคนจำหลักการไว้นะครับเนี่ยตัวล็อกตัวนี้นะครับเป็นตัวตั้งระดับนะทุกคนนะถ้าเอาเข็มลงเนี่ยคือน้ำมันบางนะครับ ถ้าเอาเข็มขึ้นคือน้ำมันหนานะครับ โดยให้เอาตัวล็อกเข็มตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับเดี๋ยวเรามาลองประกอบกันว่าอาการน้ำมันหนาเมื่อกี้เนี่ย จะหายไหมวิธีการประกอบนะครับ ให้ทุกคนใส่เข็มเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวล็อกเข็มเข้าไป แล้วก็อย่าลืมขยับให้ร่องที่แหวนล็อกเข็มเนี่ยมาตรงกับร่องนี้ด้วยนะครับเนี่ย จากนั้นนะครับให้เราทำการ กดสปริงลงไปให้ลึกที่สุดนะครับ แล้วเราก็ ใช้ร่องตัวนี้นะครับเนี่ยมาค่อมที่ปลายสาย เราจะต้องใส่แนวตั้งแบบนี้นะครับ ถ้าเราใส่แนวนอนเนี่ยแหวนตัวเมื่อกี้เนี่ยมันจะหลุดนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ได้แล้ว จากนั้นเนี่ยให้เราเอาลูกชักใส่กลับเข้าไปตามเดิม วิธีการใส่ลูกชักนะครับ ถ้าเป็นเครื่องพ่นยาแบบนี้เนี่ยให้ทุกคนหันร่องนี้นะครับเนี่ยออกมาด้านนอกหลังเครื่องเสมอนะครับ ถ้าเราหันเข้าไปด้านในหรือหันไปทางอื่นเนี่ยด้านในคาบูเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ ซึ่งตัวล็อกเนี่ยมันจะหนุนลูกชักทำให้ลูกชักไม่ลง ตัวนี้จะทำให้คันเร่งค้างนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เราต้องค่อยๆหย่อนลงไป แล้วก็กดดูว่าลูกชักเนี่ยมันตรงร่องไหมเดือยมันจะต้องเข้าร่องนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ จากนั้นเราลองหย่อนลูกชักลงไปดูว่าตรงไหมถ้าเราใส่ไม่ตรงร่องเนี่ย ลูกชักมันหย่อนไม่ลงเห็นไหมครับเราต้องค่อยๆหมุนเข้ามา ให้มันตรงร่องนะครับถ้ามันตรงร่องเนี่ยลูกชักมันจะลงได้เลยนะครับจากนั้นเราก็บิดล็อกเข้าไป เรามาลองเร่งดูกัน เห็นไหมครับ การเร่งจะผิดกับเมื่อสักครู่เลย เมื่อตอนแรกเนี่ยมันจะเร่งไม่ขึ้น มันจะบึบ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 แต่ตอนนี้คือปื้นเลย วิธีการปรับตั้งเข็มเร่งเครื่องพ่นยากรณีที่เป็นคาบูลูกลอยไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ทุกคนลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์สอบถามมาเข้ามาได้ครับ